ผมจะเอาแก๊สกระป๋องเนี่ยนะครับ ต่อเข้ากับคาบูนะครับก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ต่อกันตรงๆเลยครับ ไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะครับไปเราลองพร้อมกันเลยครับไปครับ
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี้หรือได้ซ่อมไม่ได้ ผมจะเอาแก๊สกระป๋องเนี่ยนะครับ มาใช้แทนน้ำมันใส่กับเจ้าคาบูตัวนี้นะครับนี่ ผมอยากจะรู้นะครับว่าถ้าใช้แก๊สเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลยเนี่ยรถมันจะติดได้ไหมและมันจะวิ่งได้ไหมนะครับ แต่ตัวขับผมยังไม่มีนะ ผมอาจจะยังไม่ได้วิ่ง แต่อาจจะลองสตาร์ทให้ชมกันเฉยๆนะครับ ว่ามันติดได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เอ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคาบูแดดตอนนี้ให้เป็นคาบูเจ็ตครับแน่สำหรับรถลูกใหญ่ๆนะครับรถที่มันลูกใหญ่ๆเวลาแรงปลายแล้วน้ำมันเข้าไม่พอนะครับ ผมจะทำคาบูเจ็ตให้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับว่าทำยังไงบ้างไปครับไป นี่เร่งลองเลยถ้าเร่งหมดเลย ลมเข้า เฮ้ยแก๊สถังนี้มันหมดแล้ว นี่แก๊สหมดอันเนี้ย เอาแก๊สกระปุกใหม่มา สังเกตจากตัวคาบูนะครับ <laughs> มันเป็นแก๊สนะ มันไม่มีหม้อต้ม ตัวคาบูนี่เย็นเฉียบเลย <laughs> นี่ยังเป็นถังอยู่นะครับ เห็นไหม ก็ยังเป็นถังต่ออยู่นะครับ โอ้โห ตอนนี้อาการคือท่วมนะครับ ไม่ติดอีกแล้ว ปกติมันติดอยู่นะ เมื่อเช้าก็ยังลองมันก็ยังติดอยู่นะครับ แต่ท่อก็เป็นท่อซิ่งด้วย <laughs> เอ้ยไม่ติดได้ยังไง อาการอย่างนี้น่าจะเป็นแก๊สเกินนะครับ พอเวลาผมเร่งไปรอบสูงๆเนี่ยผมปล่อยแก๊สเข้าไปมากนะครับ แล้วก็พอแก๊สมันเกินปุ๊บออกซิเจนไม่มีก็ไม่มีอากาศเผาไหม้นะครับ มันก็ไม่ติดนะครับ ดับ เดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ครับ แต่จริงๆก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องปล่อยแก๊สให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่มีน้ำมันเลยเราใช้แก๊สเพียวๆนะ สรุปแล้วแก๊สใช้ได้นะครับ ก็มีกลิ่นหอมแก๊สนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปวันนี้ ผมลาก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ